คุณผู้ชมค่ะวันนี้พาไปพูดคุยกับนักแสดงสาวหน้าหวานนะคะเป็นนางเอกที่ต้องบอกว่าดีกรีความปังของละครของเธอนั้นไม่ธรรมดาเลยนะคะนั่นก็คือละครเรื่องเคหาสน์นางคอยทางช่อง 7 HD นะคะดิฉันจะพาไปพูดคุยกับสาวพิ้งค์พลอยนั่นเองค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ค่ะเธอมีโอกาสได้ร่วมงานกับนักแสดงมากฝีมือที่ comeback กลับมาร่วมแสดงนะคะร่วมแบบนานมากเลยนะร่วม 15 ปีด้วยกันอย่างคุณอ้อนเกวลินด้วยเรื่องนี้เธอมารับบทแม่ลูกกันด้วยนะคะแล้วก็ยังมาพูดคุยความท้าทายนะคะในงานแสดงละครเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปฟังจากเธอค่ะ
ป่ะโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
วันนี้เคหาสน์นางคอยเนาะอ่ะเป็นยังไงบ้าง feedback มาเลยแล้วกัน
ทุกคน ตอบมาเป็นเสียงเดียวกันว่าสนุกนะเนี่ย
อ่า
แค่ทุกคนบอกว่าสนุกหนูก็ดีใจแล้วจริงๆนะ
อืมอืม
ของการเป็นนักแสดงเนาะแค่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยสนุกอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ประทับใจแล้วค่ะแค่นี้เลย
อืม เออแสดงว่าเราไปอ่านคอมเมนต์อ่านแบบอะไรในเพจในอะไรอย่างเงี้ยหมดเลยปะ
เห็น FC มาเม้นในรูป <laughs>
โอ้ <laughs> อืมอืม
ค่ะเขาก็บอกว่า
อืม
ละครสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า
ใน IG ของช่องอะค่ะเวลาเขาลงแบบ เป็นสปอตละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกเออสนุกดีนะอยากดูต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออ
แค่นี้เราก็ดีใจแล้วค่ะใช่
อืมหายเหนื่อยเลย
ใช่หายเหนื่อยเลยค่ะ <laughs>
เออ <chuckles> อ่านเรื่องนี้กับพิ้งค์พลอยเป็นยังไงบ้างบทบาท
ท้าทายท้าทายมากค่ะ
เออ
คือไม่ใช่แค่ ตัวบทบาทของตัวละครเองนะคะแต่ว่าเป็นการท้าทายการเข้าซีนต่างๆกับนักแสดงคุณภาพหลายท่านในเรื่องนี้ถ้าให้หนูไล่ชื่ออาจจะไม่หมด
อืมอืม อ่า ไม่หมด
หนูขออนุญาตพูดถึงนักแสดงที่แบบว่าหนูได้มีโอกาสร่วมงานแล้วได้เข้าบ่อยๆนั่นก็คือพี่อ้อนเกวดิน
อ่า
นี่เองค่ะคุณแม่ใช่
อืม
รู้สึกดีใจมากค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยเนาะมันคงไม่ได้มีโอกาสอีกแล้วค่ะถ้าหนูไม่ได้มาเล่นเรื่องนี้เพราะว่าพี่อ้อนก็จะไม่เล่นละครแล้ว
เออ
ซึ่งเราก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากเลยที่แบบเฮ้ยเราก็ได้มาเล่นกับเขาเป็นเรื่องสุดท้ายนะเขาจะทิ้งทวนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกเป็นเกียรติมาก
อา ใช่แล้วก็เป็นการ comeback ของพี่อ้อนในรอบหลายปีด้วย
ใช่ 15ปีอะซึ่งหนูไม่รู้เลยหนูขอไล่ไปก่อนตอนนั้นหนูน่าจะ10ขวบ <laughs> ใช่ค่ะ
เออ <chuckles> อืมแล้วตอนนั้นเป็นไงพอรู้ว่าพี่อ้อนได้กลับมาจะกลับมารับบทนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกอะเราไม่ทราบเรามาทราบตอนประมาณกลางๆเรื่องแล้วว่าใช่ค่ะว่าพี่อ้อนน่ะเขาไม่ได้รับละครมานานมากแล้วแต่เราอะรู้แค่ว่าไม่ได้รับนานแต่ไม่ได้คิดว่านานถึง15ปีขนาดนั้นน่ะค่ะ
อ๋อเหรอ อืมๆ อา
แล้วก็คือพอเราได้เข้าซีนได้เข้าบทกับพี่อ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือ15ปีของเขาอะ
อืม
แล้วการที่เขากลับมาเล่นแบบเนี้ยคือมันไม่เหมือนกับการหายไป15ปีเลยนะเพราะว่าพี่อ้อนเล่นเก่งมาก
อืม
เนาะแล้วก็ในละครทุกคนบอกทำไมเล่นเหมือนคนบ้าเลย
เนาะเออ
<laughs> แล้วพี่อ้อนเขาบอกว่าเขาชมฉันหรือเปล่า
หนูชมหนูชม
ใช่หนูว่าชมพี่อ้อนเล่นดีไงใช่ค่ะ
เห็นการแสดงของพี่เขาครั้งแรกคือแบบขนลุกเลยปะ
โหเรียกได้ว่า มันไม่ได้มีโอกาสดีๆแบบนี้อีกแล้วนะที่นักแสดงคุณภาพจะได้มาเล่นต่อหน้าต่อตาเราขนาดนี้แล้วเราได้มีโอกาสร่วมเล่นน่ะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆที่สุดในชีวิตเหมือนกันค่ะใช่แล้วพี่อ้อนเขาเล่นดีมากดีจนแบบ
เนาะ เออ
พอคัดปุ๊บเขาก็เป็นอีกคนนึงที่แบบอารมณ์สดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนน่ารักหนูว่าเรื่องจังหวะอันเนี้ยคือแตกต่างกันเยอะมากเลยคือนักแสดงรุ่นใหญ่ค่ะเขาจะมีจังหวะอะไรอย่างหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยทำไมมันเล่นแค่นี้แล้วเรารู้สึกแบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบจำไว้อ๋อจริงๆแบบอารมณ์ประมาณนี้เราก็สามารถเล่นแบบนี้ก็ได้นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืมอืม อืม
มันจะเห็นแนวทางในการเล่นละครแบบอะไรหลายๆอย่างเพราะแต่ละคนก็จะมีสไตล์การเล่นไม่เหมือนกันใช่
อืมได้วิชาใหม่ๆเอ่
ใช
อ
challenge หนูน่าจะเป็นเรื่องการร้องเพลง
อ่า
ร้องเพลงเลยเพลง
ไอตัวกล่อมเด็กนั่นนั่นร้องเองด้วยป่ะ
ร้องเอง
โอ้
ใช่จันเอ๋ยจันเจ้าแล้วก็มีเพลงคิดถึงเธอค่ะอันเนี้ยแบบยากมากเพราะว่าตอนที่เขาส่งแบบไกด์มาใช่ไหมคะแบบโห ร้องยากมากเลยอะมาชาจะร้องได้ไงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ก็ทำได้ค่ะ ก็ได้ไปสตูดิโออัดเสียงเนาะแล้วก็บอกว่าหนูร้องแบบโอเปร่าไม่ไหวนะหนูอาจจะแบบได้แบบสไตล์หนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันยากมากแล้วก็คงไม่ไพเราะเท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
จะทำให้เต็มที่เราก็จะมีซีนหนึ่งอะค่ะของ ในละครต้องร้องเพลงคิดถึงเธอคือเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่เชื่อมหนูกับพี่อ้อน
อ่า อ่า
มันเป็นเพลงที่แบบว่ามีความหมายมากอยากให้ทุกคนแบบได้ฟังมันมีซีนหนึ่งอะมันเป็นซีนที่ยากมากเลยนะ spoil ก็ไม่ได้อะ
spoil ก็อึดอัดเลยตอนนี้
spoil มันก็ไม่ได้
hint ไว้ hint ไว้ อ่า
เอาเป็นว่ามันเป็นซีนที่แบบว่าคือร้องเพลงเนี้ยที่ไรอ่ะมันเป็นซีนที่แบบว่า ดีมากค่ะแล้วก็เป็นซีนที่แบบได้โชว์ของอะไรหลายอย่างให้ทุกคนได้ดูเลยคือเวลาหนูร้องเพลงปุ๊บคิดถึงเธอเนี่ยเตรียมดูได้เลยห้ามเปลี่ยน
ห้ามเปลี่ยนช่อง
ต้องดูนะคะต้องดูใช่
เออเอาปากคำนี้ขึ้นมาคือต้องดูใช่
คิดถึงเธอปุ๊บดูเลย
เออ
ว่าจะร้องเพลงแล้ว
เออ
<laughs> เพลงนี้มีความหมายนะทุกคนอยากให้ทุกคนได้ดู
เรียกได้ว่าได้เรียนรู้เยอะนะคะมีการปรับใช้นะคะพิ้งค์พลอยบอกว่าก็มีแอบแบบว่าดูการแสดงของพี่อ้อนเพราะว่าแบบนานๆทีได้เห็นนักแสดงมากฝีมือแบบว่าได้มาแสดงโชว์เราแบบนี้นะคะความน่ารักของเธอนะคะพูดคุยกันต่อกับพิ้งค์พลอยคุณผู้ชมค่ะความประทับใจที่ได้ร่วมงานกับพระเอกหนุ่มบ้างเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับบูมกิตก้องนะคะเป็นอย่างไรแล้วก็เรื่องราวของพิ้งค์พลอยที่ได้เผยว่า เคหาสน์นางคอยนี้สนุกเกินคาดจริงๆนะคะเป็นยังไงบ้างไปฟังจากเขาค่ะ
แล้วพี่บูมล่ะคะพี่บูม
พี่บูมอะคะโหคนนี้ต้องยกนิ้วให้เลย
อ่า
เขาเป็นคนเก่งมากเลยนะเขาทำงานเขาแบบตั้งใจมากคือเป็นคนที่แบบเฮ้ยคือเราอะเคยเจอเขาตามงานแบบ งานช่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็แค่เห็นว่าเขาแบบเป็นคนแบบดูสนุกแบบดูแบบเฮฮาอะไรอย่างงี้นะแต่พอมาร่วมงานกับเขาจริงๆอะเขาเป็นคนที่แบบตั้งใจทำงานมากเลยนะ
อา
แล้วก็เป็นคนที่แบบ เฮ้ยทำงานเก่งอะไรขนาดเนี้ยแล้วก็แบบเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมาก
อืม
ซึ่งไม่ว่าเขาจะแบบว่าวันนั้นเขามีติดงานหรือว่าไปงานที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ กลับมาทำงานของตัวเองได้แบบอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่ได้มีความแบบ ขาดตกบกพร่องในหน้าที่ของเขานั้นๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เขาไม่มีแบบว่ายิงมุกให้เราเครียดใช่ไหม
อ๋อมีค่ะหนูขำอย่างเดียว หนูเน้นแบบอ้อ
<laughs> เออ
ขำอะไรอย่างเงี้ยก็มีหยอกเขาบ้างค่ะแบบบางทีแบบหยอกไม่ทันก็ขำอย่างเดียว
เออ เออเข้าใจไม่เข้าใจก็ขำให้ไปก่อน
ขำไว้ก่อน
<laughs>
เล่นมุกไปก็ขำไปก่อนแหมคนเล่นมุกจะได้มีกำลังใจ
เออ อา
อืม
เออ
เกินคาดค่ะเพราะว่า
อืมๆ
เราไม่ได้มีโอกาสที่แบบว่าเราจะได้ไปแอบดูก่อนเนาะว่าแบบตอนที่1เป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้ดูพร้อมกับทุกคนค่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินที่เราแบบว่าคือเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันสนุกแต่ว่ามันสนุกเกินที่แบบว่าเราอะคิดไว้พอมันเป็นภาพรวมออกมา
อา อืม อา
มันน่าดูแบบมากๆเลยใช่ค่ะ
เออๆๆดูเองก็คือสนุกเอง
ใช่นี่วันนี้ต้องกลับไปดูละครนะครับถึงแม้ว่าฉันจะนอนน้อยก็ตามแต่ฉันจะดูละคร
อา <laughs> ต้องกลับไปดูนะคะอะไรอย่างงี้
<laughs> ใช่ต้องกลับไปดูนะครับใช
อืมๆ
่
คุณผู้ชมติดตามด้วยนะคะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับละครเรื่องนี้นะคะสำหรับพิ้งค์พลอยก็เรียกได้ว่าเป็นผลงานที่ปังและก็การันตีความสามารถของเธออีกด้วยค่ะยังอยู่กับพิ้งค์พลอยนะเพราะว่าปีนี้เธอก็ยังคงมีละครให้ได้ชมกันนะคะสำหรับการอัปเดตละครเรื่องเมืองแก้วนะคะซึ่งงานนี้ค่ะมาประกบคู่กับเข้มหัสวีเป็นอย่างไรคุณผู้ชมรวมไปถึง plan ของพิ้งค์พลอยในปีนี้เป็นยังไงบ้างไปฟังค่ะ
เป็นไงบ้างเรื่องนี้
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่จะได้ร่วมงานกับเข้มเพราะว่าเราก็เห็นกันมาตั้งแต่เด็กแต่อ้อน <laughs> ได้แบบพบเจอกันบ้างอะไรตามงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้มีโอกาสแบบเรียน
อืมๆ <laughs> เออๆ อา
acting ด้วยกันพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบ
อา
ได้เล่นด้วยกันสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจค่ะดีใจที่ได้ร่วมงานค่ะ
เออ อืมเป็นการสลับคู่จิ้นเหมือนกันนะคะ
ใช่เฮ้ยแบบเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะหนูคิดว่าทุกคนน่าจะชื่นชอบที่แบบว่าเฮ้ยเห็นเราสลับคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้รอติดตาม
เอ อ เออๆๆ อาเราเขาเรียกว่าอะไรนะเราเองก็ตื่นเต้นกับการได้สลับคู่ด้วยไหม
ใช่ใช่ค่ะตื่นเต้นนะ
เออ
เราก็แบบเฮ้ยมันต้องแบบเป็นเรื่องที่แบบว่า ยินดีแบบดีใจแน่เลยอะถ้าเกิดละครมันออนอะแล้วแบบเฮ้ยอันนี้ไปคู่กับอันนี้อันนี้ไปคู่กับอันนั้นก็แบบ
อาๆ อาๆ อืม
ดีเหมือนกันค่ะ <chuckles>
เออ แล้วกับเข้มคิดว่าเคมีเรากับเข้มจะเป็นยังไง
อ
เคมีเออๆ
ื มต้องรอให้ทุกคนบอกแล้วกันค่ะว่าแบบชื่นชอบไหมแต่เขาก็ว่าเขาก็ดีแบบเขาเรียกว่าไงเขาก็โอเคนะกับเรื่องแบบว่า
อา
เคมีใหม่ของเราก็มีแบบเข้มพิ้งค์พลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ๆ
อืม อาๆ แฟนๆว่ายังไงบ้างตอบรับยังไงบ้าง
ไม่เขา แฟนคลับของเข้มก็น่ารักนะคะวันนั้นได้ไปเมื่อวานได้ไปงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะชินกรุ๊ปค่ะเขาก็แบบน่ารัก
อา อาๆๆ
แบบว่าน้องพิ้งค์พลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจที่แบบว่าเขาเอ็นดูเราบ้าง
อา อ ก็ต้อนรับเต็มที่
ใช่ค่ะ น่ารักมากเลย
นะก็รอติดตามใกล้ได้เปิดกล้องหรือยังคะ
ค่ะ ยังค่ะ เดี๋ยวต้องรอ fitting ก่อน
อ่ะ
ใช่ค่ะ ก็ไม่ได้วางแผนอะไรแบบไปมากกว่าเดิมนะคะ ก็อยากจะแบบว่า อยากวางแผนเรื่องการพักผ่อนแล้วกัน แบบว่า
เออเออ
แบบให้พักผ่อนแบบมีพักผ่อนเยอะๆ แล้วแบบว่า พักผ่อนแล้วก็ให้เรามีแรงได้ทำงานได้อย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำทุกปีให้มันดีๆขึ้นไปทุกๆปีค่ะ
อืม
ใช่
ติดตามกันได้เลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงสาวมากฝีมือจริงๆนะคะผลงานก็การันตีนะคะเธอก็ต้องพัฒนาการแสดงขึ้นไปเรื่อยๆให้แฟนๆเนี่ยได้ประทับใจกันอย่างแน่นอนคุณผู้ชมติดตามผลงานของนางเอกสาวคนนี้ด้วยพิ้งค์พลอยนั่นเองค่ะ MAYA ON TOur